ดูไข่ได้เริ่มใหญ่แล้วนะเนี่ย หาจุนหมอก เพิ่งจะเตาะแตะลงมา พี่เขาลงมาหมดแล้ว <laughs> เพิ่งจะเตาะแตะลงมา แสบกว่าค่ะ นี่แม่อ้อม นอนอยู่บนเตียง แสบกว่า อันนี้เหนื่อยแล้ว คือพี่เหนื่อยแล้วเนี่ยทั้งเมฆทั้งหมอกเนี่ยเหนื่อยแล้วค่ะ พักแล้ว ไอ้นี่ยังไอ้นี่ยัง ตัวเล็กอะค่ะเข้าไปแอบใต้ตู้ <laughs> เริ่มจะแบบว่าคล้ายๆว่าเข้าไปทีเดียวไม่ได้แล้วอะ ต้องค่อยๆคลานเข้าไปอะ นอนเฝ้ากันค่ะ นอนเฝ้ากัน เหนื่อยด้วยแหละ เล่นจนเหนื่อยแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองอะเล่นกันเยอะไง <laughs> มีเสียงงแงงงแงงเลยนะโมโห โมโหพี่ เอาเลยอะ ดูค่ะดู โอ้โหเหมือนสนามเด็กเล่นเลยนะ ฮะ เหมือนสนามเด็กเล่นไหม ฟ้าจะทำไม โอ้ยเห็นไหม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  จะมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยค่ะ กระโดดขึ้นจะขึ้นโต๊ะบ้างกระโดดแบบ ตะปบมุ้งลวดบ้างกันกระโดดตะปบผ้าม่านบ้างนะ คนอื่นไม่มีคนอื่นไม่มีค่ะมีนางลุงตัวเดียวเนี่ยค่ะนางตัวร้ายเนี่ย แม่กับหมอกไม่เคยเลยนะกระโดดแบบตะปบ มุ้งลวดหรือตะปบอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะมีไอ้ลุงตัวเดียวเนี่ย เหนื่อยแล้วดิหอบ เดี๋ยวสลบสลายเนี่ยเดี๋ยวได้เข้าไปนอนสลบสลายอยู่ในเนี้ยอยู่ในกรงเนี่ย ไปแย่เขา แน่แน่แน่ไปตบเขานะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมไปตบเขาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไปตบเขาเห็นไหม เออ เมฆค่ะแอบอยู่ซอกนั้น เหนื่อยกันแล้วนี่ นะเล่นกันแรงอ่ะ หาฟ้า <laughs> ตามออก ตามออก ไอ้ลุงสอดรู้สอดเห็นที่นอนน้อง เมฆไหวไหม น้องแอบดูไอ้ลุงเดิน มาอ้อมน้ำมันไส้มันจริงๆมันเดินไปหาที่ซนนะคะที่มันเดินไปเนี่ยมันเดินไปมุมเครื่องซักผ้ามันไปหาที่ซน ยกให้มันเลยที่หนึ่ง <laughs> เมฆไหวไหมลูก ดูเดินกลับมาค่ะ เดินกลับมาค่ะไม่มีใครตาม น้องมุดไปใต้กรง เดี๋ยวน้องก็หมดแรงให้ดูเถอะ หิวเดี๋ยวต้องกินเนี่ยพอดีอ่ะแม่อ้อมมาไว้ในบ้านเลยให้กินก่อนแล้วก็ ให้นอนก่อนพักผ่อน เห็นไหมเห็นไหมไปอีกแล้วไปอีกแล้ว